สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน และก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มทำการจัดการเรียนการสอนสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 กันนะคะสำหรับภาคเรียนนี้นะคะ เราจะเรียนแบบ on demand คือคุณครูจะส่งคลิปการจัดการเรียนการสอนให้ผู้ปกครองทุกเช้า และท่านผู้ปกครองเปิดให้เด็กๆดู เด็กๆก็ทำตามนะคะ แล้วก็การเรียนแบบ on hand คือการทำใบงานที่บ้านค่ะ ในภาคเรียนนี้นะคะ คุณครูต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่าน ช่วยกวดขันและทำงานให้เด็กๆทำงานส่งในทุกสัปดาห์ ส่งในทุกสัปดาห์และในทุกวันนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้มีคะแนนไม่เหมือนเทอมที่แล้วนะคะ ที่เด็กๆคะแนนน้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราต้องเรียนอะไรกันบ้างสำหรับในภาคเรียนนี้นะคะ เด็กๆจะได้รับตารางจัดการเรียนการสอน แล้วก็แบบฝึกหรือใบงานนะคะ วิชาต่างๆนะคะ ทั้งสุขศึกษา ศิลปะ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา นาฏศิลป์ คอมพิวเตอร์ และก็ดนตรีนะคะ รวมถึงวิชาประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ เด็กๆได้รับใบนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ ข้างในจะมีใบงานนะคะ เด็กๆดูตามคุณครูนะคะว่าในทุกเช้านะคะ การเข้าเรียนหรือโฮมรูมคือเด็กๆจะได้เจอกับคุณครูนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมคัดลายมือค่ะ จากนั้นเด็กๆจะเรียนวิชาวันนี้วันอังคารใช่ไหมคะ จากนั้นเราจะเรียนวิชาภาษาไทย ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ เด็กๆคะ วันนี้เด็กๆต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆฟังค่ะ กิจกรรมแรกของเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมคัดลายมือค่ะ วันนี้คุณครูมีคำมาให้เด็กๆคัดทั้งหมด 6 คำนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ครั้งที่ 1 นะคะ ที่เราจะคัดลายมือกันในวันนี้นะคะ มีคำทั้งหมด 6 คำค่ะ ก กบ กระจก กระจุย กระดิ่ง กระดุม เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะกออกเกาะเกาะไม้โทกอจำได้ไหมคะคำนี้คุณครูสอนไปแล้วกอโอบอกบกรออักกระจออกกอจก กระจกกรออักกระจออุยอจุย กระจุยกรออักกระดออีงอดิงดิงไม่เอกดิ่งกรออักกระดออุมอดุม กระดุม อันนี้นะคะจะเป็นคำที่เด็กๆจะต้องคัดในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างสมุดคัดลายมือกันนะคะ สมุดคัดลายมือนะคะ จะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ จะอยู่ในชุดอุปกรณ์การเรียนที่คุณครูแจกให้เมื่อวานนี้นะคะ เด็กๆได้มาแล้วก็เขียนวันที่ แล้วก็เดือน แล้วก็พศนะคะ จากนั้นก็คัดคำตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบนี้เลยค่ะ เขียนตัวเลข แล้วก็คัดคำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็กบ กระจก กระจุย กระดิ่ง กระดุม แล้วก็เขียนชื่อตัวเอง ขีดเส้นใต้แบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ เด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับสระเอียค่ะ เด็กๆดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย หลังจากที่เด็กๆทำวิชาภาษาไทยเสร็จแล้ว วันนี้จะมีวิชาวิทยาศาสตร์กับศิลปะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิชา วิทยาศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมก่อนนะคะ ว่าคุณครูให้ทำ ค่ะสำหรับใบงานวิชาศิลปะนะคะ จะอยู่ในเล่มที่คุณครูแจกให้เมื่อวานนะคะ ผู้ปกครองยังไม่ต้องแกะออกนะคะ เปิดหานะคะ จะเจอใบงานนี้ค่ะ ใบงานที่1นะคะ เรื่องวาดลายเส้นลักษณะต่างๆนะคะ ผู้ปกครองสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้ากลุ่มรายวิชาศิลปะด้วยได้นะคะ หรือจะเรียนผ่านกลุ่มไลน์ป.1 นี้ก็ได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำใบงานทุกวิชานะคะ ที่อยากจะขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครอง ให้เด็กๆเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อตรงนี้ ในทุกใบงานนะคะในทุกใบงาน เพราะว่าเวลาที่เด็กๆเอามาส่งกับคุณครูเยาคุณครูส้มนะคะ คุณครูจะทำการแยกใบงาน ถ้าเด็กๆไม่เขียนชื่อนะคะ คะแนนตรงนี้จะหายไปนะคะสำหรับวิชาศิลปะนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูหมวยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดลายเส้นลักษณะต่างๆนะคะ คือให้เด็กๆใช้ดินสอวาดลายเส้นลักษณะตัวอย่างตามตัวอย่างที่กำหนดให้เห็นไหมคะ มีแนวเส้นตรง เด็กๆก็วาดเส้นตรงในช่องที่1 ช่องที่2 ช่องที่3 แนวนอน นะคะ ก็เขียนไปวาดไปทุกช่องเลยนะคะ ใช้ดินสอนะคะ เขียนเส้นตามนี้เลยค่ะ อันนี้คือวิชาศิลปะนะคะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ ทำด้วยความตั้งใจค่ะ พอเสร็จแล้วค่อยเอามาส่งให้คุณครูดูนะคะ สำหรับใบงานวิชาศิลปะก็จะทำแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในช่วงบ่ายจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ นี่ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ก็เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะ ชื่อชั้นและก็ห้องให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็มานะคะ ดูคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายหน้าตัวอักษรกอไก่หรือคอควาย เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเด็กๆลองสะกดอ่าน แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกหน้าตัวอักษรกอไก่ขอไข่หรือคอควายขีดเส้นเพียงเส้นเดียวนะคะ อันนี้คือกิจกรรมนะคะที่เด็กๆจะต้องเรียนวันนี้นะคะ ย้ำกับท่านผู้ปกครองนะคะ ให้เด็กๆทำงานทุกวันนะคะ เปิดคลิปให้ดูตอนไหนก็ให้เด็กๆทำค่อยๆทำนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณครูเห็นในการส่งงานของเทอมที่แล้ว ท่านผู้ปกครองคะ อย่าทำงานให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆทำค่ะ ลายมือไม่สวยจะออกนอกเส้นยังไงก็ตาม ขอให้เขาได้ฝึกนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เราอาจจะได้เปิดเรียนในช่วงกลางเดือนหรือว่าต้นเดือนธันวานะคะ ตอนนี้กำลังดูกำหนดการจากทางจังหวัดอยู่ค่ะ เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ส่งผลงานของเด็กๆมาในหลายห้องเรียนค่ะ